สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาเก็บเม็ดคะน้าทะเลไปปลูกค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะทุกคน นี่ค่ะเม็ดคะน้าทะเลนะคะ มาเก็บไปปลูกที่อีซอยค่ะ ตา Jeg laver video.
Ja, det kan jeg godt se. Hvad var det?
Jeg skal plukke.
Nå, okay.
ชัก คิดว่าแก่แล้วนะคะเนี่ย มันออกเหลืองแล้วเนาะ เอาไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ หักม้วนคัก <laughs> โอ้ย มีผู้ช่วยถือถุง ค่อยจะเอาไปหลายๆ เอาไปหว่านที่ทะเลข้างบ้านนะคะทุกคน ดูค่ะ คิดว่าแก่แล้ว Tror du det er det morgen, ikke?
Jeg kan ikke svare på det, skat. Men altså, jeg tror, de skal tørre.
จะเอาไปตากค่ะทุกคน อันนั้นเอาไว้ก่อน อันนี้มองดูเหลืองอะ มองดูเหลืองแล้ว นี่ค่ะ เอาต้นที่ไม่มองดูเหลืองก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวจะคอยดูว่า เดี๋ยวจะเอาไว้ต้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ไม่แน่เราอาจจะได้มาเอาอีกเนาะค่ะ แต่ว่าเราเก็บตรงนี้ไปก่อน ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ขึ้นอีกนะคะทุกคน งามงาม Skat, er du sure nok?
<laughs> Der er flere hundrede.
Er det 100?
Der er mange hundrede.
ตาบอกว่าเยอะแล้ว นี่นะคะ เอาไปเยอะๆ เผื่อมันขึ้น เราได้ไม่ต้องมาเก็บไอ้นี่ไกลนะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ โอเค พี่นก ดูค่ะ โอ้ย ถ้าเบิ่งปีหน้าเด้อพี่น้อง นี่ Ja.
Nå.
Jeg tror, jeg skal ikke plukke den.
Nej.
Bare lige den vej. Så måske se, hvad der sker. ไปค่ะ ได้เยอะแล้ว ตาดูดิ ว้าว นี่ค่ะ ได้ถุงหนึ่ง ไป ไปหาเก็บใบสักหน่อย นี่ค่ะ กอนี้ กอนี้ก็ขึ้นใหม่นะคะทุกคน นี่มาเก็บเม็ดคะน้าค่ะ ลมแรงค่ะพี่น้อง เดินกลับนะคะทุกคน อากาศดี เผื่อมันเอาไปโรย เอาไปปลูกเนาะค่ะ จะ โอ้ย โอ้ยเนาะ เผื่อเอาไปปลูกมัน เผื่อมันขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็เราก็จะได้ไม่ต้องมาไกลถึงที่นี่นะคะ สาธุขอให้ปลูกขึ้น <laughs> ตอนนี้ก็จะไม่ต้องได้ใช้โชเฟอร์นะคะ ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานไปเองได้เลย เพราะว่าทะเลบ้านเรามันไม่ไกลเนาะ โอ้ยเนาะ กล้องข่อยนี่ก็ได้ โอ้ย อันนี้หมด <laughs> อันนี้ดอกผักขม อันนี้ดอกผักขม อันนี้ใบอ่อนคะน้าทะเล เก็บใบอ่อนคะน้าทะเล แล้วก็เก็บเม็ด <laughs> กระจอมกระแจม กระจอมกระแจม มาดูกอนี้ค่ะ กอนี้ใหญ่มาก หมดแล้วนะคะ หมดหน้ามันละ เอ้า อึ๊บ เอ้ย แก่แล้ว ไม่เอา เอาไปอ่อนๆ ไปพี่น้อง ไปแล้ว เบิดยุคเบิดสมัยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เบิดยุคเบิดสมัยแล้ว ยังอ่อนอยู่ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ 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 โอ้ย นี่ค่ะ ปั๊มเอาจังเลยพี่น้อง เก็บใบคะน้า เอาเม็ดแล้วก็เอายอดด้วย พอได้ลวกแก้วกิน มื้อสุดท้ายเนาะพี่น้อง เวลาบ่มี <laughs> เวลาบ่มีใบเล็กใบน้อยเอาเบิดนะคะพี่น้อง เวลามีนี่ โอ้ย เลือกเก็บได้ค่ะ ไปค่ะ ลมแฮงคักพี่น้อง บอกว่ามันออกเทื่อเดียว นี่ค่ะ พอเก็บดอกแรกแล้วเขาก็จะแตกข้างๆ พอแตกข้างๆ เสร็จเขาก็จะตุยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ไปนี่ ไปกอนี่คือเขียวดีแท้ คือจั่งม่อง จั่งแก่แท้พี่น้อง บ่มีแล้ว คือจั่งมีคนมาเก็บ มาเด็ดใบอยู่ค่ะพี่น้อง คนเพิ่นก็กินคือข่อยติ อะ บอกข่อยแน่ หากินผัก กินหญ้า กินนั่น ไปค่ะพี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ ตรงนี้คือหลายแท้ มียอดบ่ ไม่มีนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลองดูเหมือนแบบเขาแตกออกมาแล้วมันก็มีแก่เนาะค่ะทุกคน มีแก่ พ่อใหญ่ก็ยืนให้กำลังใจ <laughs> ความเด็กน้อย หลายคักค่ะพี่น้อง ปีนี้ขึ้นหลาย ปีนี้ขึ้นหลาย แต่ก็คนก็กินหลายเนาะค่ะพี่น้อง ดูค่ะ สิมีใบงามๆ อยู่ เฒ่าแล้วเด้นี่ มันต้องเอาอ่อนกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง อ่อนส่ำใด ใบน้อยแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิตุยตามกาลเวลาเนาะค่ะ ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ นี่ งามอยู่ งามอยู่ ตอนนี้ ใบนี่ค่ะ พอได้เก็บ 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 งามเนาะ โอ้ย แก่หมดค่ะพี่น้อง ไปค่ะทุกคน โอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ เดินชมทะเล เก็บใบคะน้า เก็บเม็ดคะน้าด้วยกันค่ะ ก็คลิปสั้นเรื่อยไปค่ะทุกคน ดูหม่องนี้ดู เบิ่งหม่องนี้ดู โอ้ย งาม มันออก มันก็สิออกน้อยๆ นะคะ เนาะ เบิดแล้ว เบิดอลอนแอแลน ไปค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ Thank you everyone for watching. ขอบคุณนะคะพี่ๆ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ฟังเสียงคลื่นทะเล ผ่อนคลายไปในตัวค่ะ